สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ผมเก่งนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูม NISSAN Angel Way นะครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่แฟนเพจ Facebook นะครับนิสสันเชียงราย by นิสสันนางฟ้าและ Channel YouTube นิสสันนางฟ้านะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนี่ตัวนี้เลยครับ เป็น NISSAN NAVARA นะครับ Double Cab 4 ประตูนะครับ ยกสูงเกียร์ธรรมดาสำหรับตัวนี้นะครับ ใส่ชุดแต่งพิเศษเข้าไปนะครับ ตามที่เห็นในนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะใส่รูปไอตัวที่เดิมๆของมันที่ยังไม่ได้ใส่ชุดแต่งให้ดูนะครับ ว่าเดิมๆกับตัวเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละจุดเลยนะครับสำหรับ NISSAN NAVARA ตัว Double Cab นะครับของเราเป็นตัวยกสูงเนาะทั้งหมด ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ มันจะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 849,000 บาท ซึ่งเป็นเกรด E นะฮะส่วนตัวนี้เป็นเกรด V นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 915,000 บาท เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูด้วยว่าระหว่างเกรด E กับเกรด V เนี่ยมันต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้จะเริ่มต้นที่ 899,000 บาท เป็นเริ่มต้นเกรด E เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินวนรอบคันกันสักหนึ่งรอบนะครับ นี่ให้เห็น ให้ดูก่อนว่ามันมีความสวยงามประมาณไหนบ้างนะครับ นี่เดินวนเลย
I'm walking alone, the streets are empty.
เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละจุดเลยนะ ครับว่า
Only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger,
ตัวนี้ใส่ชุดแต่งอะไรไปบ้าง
step by step.
นะครับ
The clock is ticking, but there's no time for regrets.
นี่
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรกเลยก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้ถ้าเป็นตัวเดิมอะครับ มันจะเป็นสีโครเมียมใช่ไหมฮะ แต่อันนี้เราใส่สีดำเงาเข้าไป ตัวนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะฮะ เป็นชุดเลยก็คือเราครอบตรงนี้เข้าไปใหม่เลยนะครับ นี่เห็นไหมนี่ แล้วก็มีโลโก้เป็นสีโครเมียมนะครับ ด้านใต้เนี่ยมีกล้องได้ ตัวนี้มีกล้องรอบคันให้นะครับสำหรับกล้องรอบคันมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็มีด้านล่างเซ็นเซอร์นะครับ เตือนก่อนการชนด้านหน้าตรงนะครับ แล้วก็ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะที่ตัว V มีนะครับสำหรับตัว E ที่ราคา 849,000 บาทจะไม่มีนะครับต่อไปไฟหน้าตัวนี้นะครับ ไฟหน้าออกแบบใหม่ของนิสสันเป็นแบบ Quad Eye LED นะครับ ก็คือมีไฟหน้าโคมละถึง 4 ดวงด้วยกันนะครับ ก็คือไฟต่ำจะติด 2 ดวงนี้ แล้วก็ไฟสูง 2 ดวงบน แล้วก็มีไฟ daytime ตรงนี้นะครับ เป็น 2 เส้นนะ นี่ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ LED มาให้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับเกรด E จะไม่มีไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับ สำหรับด้านหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปก็ ประมาณนี้ ขยับมาครับด้านข้าง อันแรกเลยที่ใส่เข้าไปก็คือเป็นซุ้มล้อนะครับขนาด 6 นิ้ว แบบมีหมุดนะครับแต่ตัวนี้จะไม่ได้เจาะตรงแก้มนี่นะครับก็คือเป็นหมุดหลอกให้โชว์ดูสวยงามเฉยๆนะฮะ แล้วก็ล้อแม็กตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กแบบสไตล์แบบ Off Road เนาะเป็นยางแบบ AT นะครับก็คือสามารถลุยได้ทั้งถนนธรรมดาแล้วก็ขึ้นเขาลงเขาได้นะครับก็คือลุยแบบ Off Road ได้เลยนะครับ ก็ซีรีส์ยางก็จะเป็นแบบนี้ครับ265 60 R18 ขอบตัวนี้เป็นขอบ18นะครับตัวนี้แล้วก็ของเรามีการ ยกให้สูงขึ้นด้วยนะครับเนี่ย ด้านข้างตรงนี้มีไฟเลี้ยวแบบ LED ด้วยนะครับแล้วก็มีกล้องตรงนี้ ที่เปลี่ยนอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น นี่ครับบันไดขึ้นนะครับเป็นเหล็กนะตัวนี้ แข็งแรงนะครับเวลาเราไปลุยทาง Off Road ใช่ไหมฮะก็คือสมมุติมันมีสะเก็ดหินอะไรเงี้ยมันก็ ป้องกันได้ดีอยู่นะ ด้านบนจะมีราวหลังคามาให้ตัวนี้จะเป็นติดตั้งมาจากโรงงานนะครับก็คือว่าสามารถใช้งานได้จริงเลยเวลามีของใส่ด้านบนเนาะก็คือใช้งานได้จริงเลยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ทรงแรดบัมเปอร์นะครับนี่ สำหรับสติกเกอร์เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้เป็นประมาณไหนเนาะเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้แต่งให้ดูเนาะมันเป็นทรงแรดนะครับ สำหรับตัวนี้กุญแจรีโมทนะครับเป็นแบบ keyless นะครับก็คือเรามีกุญแจอยู่ในมือเนาะ สามารถปลดล็อกและล็อกรถได้โดยการกดปุ่มนี้นะครับถ้าผมกดไปหนึ่งครั้ง มันจะล็อกรถนะครับ กดไปอีกครั้งหนึ่งก็คือมันจะปลดล็อกให้ โดยมีข้อแม้ว่ารัศมีที่กุญแจจะอยู่ห่างจากตัวรถนะครับไม่เกิน80เซน โอเค ขยับมาด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ครับ โรบาร์แขนยาวนะครับ ขยับมาด้านหลังนะครับกันชนท้าย ตัวนี้ก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับของ Outlander นะครับ ก็มี ห่วงตรงนี้ด้วยนะครับ2ห่วง นี่ สวยกันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ เวิร์นให้ดู เดี๋ยวผมจะมาสรุปภายนอกให้ดูนะครับว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับตัวนี้ที่เปลี่ยนไปจากตัวเดิมเนาะก็คือตรงกระจังหน้าที่พูดนะครับตรงนี้กระจังหน้าปกติเป็นสีโครเมียมเนาะแล้วก็ล้อแม็ก ของเดิมมันจะเป็นล้อแม็กขอบ17นะครับแล้วก็ตัวนี้ใส่ขอบ18เข้าไปแล้วก็ใส่ยาง AT เนาะก็ใส่ติดซุ้มล้อแล้วก็ติดสติกเกอร์ แรดบัมเปอร์นะครับแล้วก็ roll bar แขนยาวแล้วก็กันชนท้ายแล้วก็บันไดข้างที่เปลี่ยนไปก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันบ้างครับ ครับสำหรับด้านในของตัว V นะครับจะเป็นเบาะที่ให้มาจะเป็นเบาะหนังนะครับแบบ Zero Gravity เนาะส่วนตัว E เนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะฮะ แล้วก็ ปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะครับ เข้าเดินหน้าถอยหลังนะครับ นี่ขยับขึ้นขยับลงนะครับแล้วก็มีด้านหลังให้ด้วยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับด้านซ้ายควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงนะฮะ ส่วนด้านขวาตัวนี้ควบคุมในเรื่องของ Cruise Control นะครับ Cruise Control นี่มีมาตั้งแต่รุ่น E รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ ก็มีหน้าจอ ขนาด 8 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะครับ แอร์ตัวนี้เป็นแอร์แบบออโต้แล้วก็สามารถแยกฝั่งอิสระซ้ายขวาได้นะครับ เกียร์ตัวนี้ เป็นแบบ 6 speed นะครับ สำหรับเกียร์ถอยของ Nissan Navara จะไม่เหมือนแบรนด์อื่นเท่าไหร่นะฮะก็คือเวลาถ้าแบรนด์อื่นเวลาถอยมันก็ยกนี้แล้วก็ไปทางซ้ายใช่ไหมฮะแต่สำหรับตัวนิสสันเนี่ยให้กดลงอย่างนี้ แล้วก็มาด้านขวาอย่างนี้อันนี้ตัวนี้เป็นเกียร์ถอยนะครับ โอเค หลักๆก็มีประมาณนี้เดี๋ยวผมสรุปอีกทีครับผม มาครับสำหรับใครที่สนใจตัว Nissan Navara 4 ประตูนะครับแล้วก็อยากแต่งสไตล์นี้หรือมันมีหลายแบบนะครับที่ให้เราเลือกเนาะเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากตกแต่งแบบไหนไม่จำเป็นต้องที่เป็นแบบ Off Road ก็ได้ก็คือเปลี่ยนแม็กก็ได้นี่ให้เป็นแบบไม่จำเป็นต้องว่าขึ้นเขาก็ได้นะครับ โอเคสำหรับที่ใครที่สนใจเนาะก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0843209815 ได้นะครับ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ 0875665392 ได้นะครับหรือว่าทัก inbox เข้ามาที่เพจนิสสันเชียงราย by นิสสันนางฟ้าได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับโอเคสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถแต่งรุ่นอะไรนั้นนะครับก็รอติดตามกันได้เลยนะครับมีอันหนึ่งผมลืมทำของนิสสันเทอร่า แต่ว่ามีคนรีวิวไปในเพจแล้วแหละเข้าไปดูในที่เพจเราได้นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
Trying to protect your soul.